ครับ
อันนามาทำที่นอนให้น้องสิลูก
ทำไมคะ
น้องง่วงแล้ว
ครับ
โอเค
ผมก็ต้องโอนคืนพี่เท่าไหร่
เร็ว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 น้องร้องแล้ว
สี่ร้อย มันมีส่วนต่างอยู่สี่ร้อยไงที่ผมต้องให้พี่ไง เออเออนั่นแหละ
รีบพับที่นอนให้น้องเลยนะ
แล้วผมก็ ผมต้องให้พี่หนึ่งร้อยแหละเออโอนไปให้พี่หนึ่งร้อยแหละทุกงวดเป็นกลมๆไป
ทำแบบนี้ทำไมไม่ต้องใช้ล่ะ
อืม นั่นแหละ
น้องยังไม่โตก็ให้พี่ทำให้ไง
ครับ โอเคเข้าใจแล้วใช่ไหมพี่ก็คือเราก็จะไม่มีติดค้างกันของก็ไม่ต้องแลกเออไม่ต้องอะไรกัน อืมมันจะได้ลงตัวไง ครับ ดีนะเออ ไม่ต้องเลยไงพี่เออมันก็ครบพอดีเลยของไม่มีติดกันอะไรกันอืมเคลียร์ของเรียบร้อย ครับ พี่ก็ไม่ต้องซื้อด้วยไงพี่ก็ไม่ต้องซื้อเขียวซื้ออะไรด้วยไงอืม ระบายของลงตัวพอดี
จะได้นอนไหมวันเนี้ย
ครับ ก็พี่ก็ส่งเลขที่บัญชีมาเดี๋ยวผมโอนไปให้พี่เลยหนึ่งร้อยจะได้ไม่ลืม
โอ๊ยอีกนานหรอก ไม่
จะได้เคลียร์คืนไปเลย
ไม่สั่งน้องอ่ะน้องทำเร็วกว่าหนูอีก
นั่นแหละ ได้ได้เบอร์เบอร์พี่อะเนาะ
ทำไมไม่สั่งน้องจีจี้ฮะ
ตามเบอร์ พี่พิมพ์มาดีกว่าอืมโอเคครับพี่มีอะไรก็ติดต่อมานะก็บอกได้ครับ
ทำไมพี่ดูเหนื่อยจังเลยพี่อ้วนหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับโอเคครับ
หืม
พี่ไม่ได้เหนื่อยพี่ร้อน
ก็พี่ไขมันเยอะไง <laughs> เสียงหอบแฮกๆเลย โอ้ยวุ่นวายจังเลยเนาะมีน้องคนเดียวนี่ก็
วุ่นวายแล้ว
เตะน้องมันโยนน้องมันแขนขาหักหมด
มา
ตายน้องอ่ะ รู้สึกว่าน้องจะบอบช้ำมากเลยดูนอนนิ่งเลยอะ
น้องสลบละ พี่ทำรุนแรง
โดนซ้อม
น้องง่วง
เอาเหรอ
น้องง่วง
น้องง่วงแล้ว จะได้นอนไหมวะเนี่ย
ไม่ได้ นอนหรอกจะนอนทำไม หนูจะได้เล่นสระว่ายน้ำอย่างเดียวแหละ
อ่าเอาน้องไปนอนนะคะ อุ้มเบาๆค่ะ น้องตัวเล็กอยู่
ชอบใจ
อู้ตูดตูดตูด โอ้พี่อย่าหอบเสียงดังสิคะ เหนื่อยเหรอเลี้ยงน้องแค่นี้เองอ่ะ เอาไปนั่งอยู่ข้างโน้นสิจะได้เห็นหน้าพี่ด้วย
ผมผ้าเนี่ยน้องหนาวเอ้ย
อืมห่มผ้าให้น้องด้วย
อืม
น้องหลับยัง
ยัง พี่หลับแล้ว เราต้องเสียงเบาๆ
ทำไมไม่เห็นร้องเพลงกล่อมน้องเลย น้องหลับได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ตื่นอ่ะเดี๋ยวก็ตื่นเอา
เอาอย่ามาบังน้องสิ ไปนั่งทางโน้นจะได้เห็นหน้าพี่ด้วย เอาอย่ายกน้อง อย่ายกน้อง เอาน้องไว้แถวแถวฐานะละลูก อ่ะร้องเพลงกล่อมน้องไปนอนข้างๆน้องแล้วก็ร้องเพลง
เอาเปิดเพลงก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่เปิด ถ้าเปิดแล้วจะเอาโทรศัพท์ไหน
แล้วขี้เกียจ ขี้เกียจ
อืมอ่ะเอาไปนอนข้างๆน้องไปอ่ะ ไปนอนข้างๆน้องนะ เวลาน้องตื่นก็จะได้โอเอน้องนะ
ไหว นอน
อ่านอนนะคะ ร้องเพลงกล่อมน้องด้วยน้องยังไม่หลับอ่ะ
เอาโทรศัพท์มากล่อมน้อง
โทรศัพท์ไหน โทรศัพท์ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
สีแดงสีแดง สีแดง
เปิดเพลงอะไรกล่อมน้องคะ
เพลงเด็กนอน ปิดเสียง
เอาปิดเสียงก่อน
มันปิดตรงไหนอ่ะ
มานี่แม่ปิดให้มา
ปิดได้แล้ว
โอเค หัวออกแล้วนั่งยังไงเนี่ย
กล่อมเด็กนอนเพลงกล่อมเด็กนอน ได้แล้ว จะเอาเพลงไหน
เอ่อผมตั้งพี่เมธเป็น co-host แล้วนะครับ
พี่เจม พี่เจมเสียงบ่อย
พี่เจนเดี๋ยวน้องเขาตื่น อืม พี่ก็นอนกับน้องไปเลยนะคะ อืม คุณแม่จะได้สบายแล้ว หลับทั้งพี่ทั้งน้องเลย นอนสักสามชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยตื่นมาว่ายน้ำนะ อย่าดิ้นบ่อยสิคะ
แล้ว แล้วหนูจะตั้งเวลาก่อน
ไม่ต้องตั้งหรอกเดี๋ยวคุณแม่ปลุกเอง
ไม่เป็นไร ตั้งอันไหนอ่ะ
ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องตั้งนอนเลย
ไม่หนูจะตั้ง
แม่ไม่ถ่ายแล้วนะ
หนูดู ว้าว
อืมมีเพลงกล่อมน้องด้วย หลับด้วยกันเลยนะทั้งพี่ทั้งน้องนะ ไม่ต้องกลนเสียงดังใส่หูน้องนะ อ้าวนอนหลับฝันดี ไม่ต้องเอาเหาไปติดน้องนะ
นอนทับน้องตายนะระวัง
เอาลืมอันผ้า
หลับไม่รู้เรื่อง ตื่นขึ้นมานี่นอนทับน้องแบบน้องแบนแต่เลยอ่ะ
ลืมผ้า ผ้านี่ลืมให้น้องหรือว่าลืมให้ตัวเอง อ้าว ให้ตัวเองซะแล้ว นี่ขาหรือโต๊ะสนุกเนี่ย โอเค บ๊ายบาย น้องอันนาหลับแล้วกับน้องอะไรนะ น้องจีจี้
แม่แม่แม่
จ๋า
ถ้าเช้ามาแม่ เอ้ยห้าสามโมงเอ้ยสามชั่วโมงแล้วแม่มาปลุกถ่ายด้วยนะ
โอเคค่ะ
แม่ก็ถ่ายโน้ตแล้วแบบไม่ต้องไม่ต้องปิดนะแม่ ไม่ต้องปิดเอา
ตอนนี้ก็ปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันยาวมันอัพไม่ได้
มันมันสต็อปแบบต่อไม่ได้นะแม่
อืม สต็อปเราค่อยถ่ายใหม่
โอ้โห
โอเค
ดีไอเดีย แม่มาบอกเรามาเจอกัน อี พี สองนะคะ
บ๊ายบาย